ฝนไม่ตกเพราะเทวดาผู้ดูแลฝนฟ้าต้องการลงโทษมนุษย์ที่ลืมแม่น้ำลำคลองและทำลายธรรมชาติ กฎของสวรรค์และบาดาลไม่อนุญาตให้เราแทรกแซงชะตากรรมของมนุษย์โดยตรง นางสิบสองนาคีไม่ยอมแพ้ เธอออกเดินทางไปหาปราชญ์นาคผู้เฒ่าที่อาศัยอยู่ในถ้ำลึกที่สุดของเมืองบาดาล ปราชญ์นาคผู้เฒ่าฟังเรื่องราวแล้วเงียบไปนาน ก่อนจะเอ่ยปากว่า มีทางเดียวเท่านั้น แต่เป็นทางที่ต้องแลกด้วยชีวิต หากมีนาคราชินีสมัครใจสละชีวิต แปลงกายเป็นเมฆฝนบนฟ้า ฝนจะตกลงมาเลี้ยงแผ่นดิน แต่ผู้ที่เสียสละจะไม่สามารถกลับคืนสู่รูปเดิมได้อีกเลย จะต้องลอยอยู่บนฟ้าตลอดกาล ร้องไห้ทุกครั้งที่ฝนตก คืนนั้น นางสิบสองนาคีนอนไม่หลับทั้งคืน ภาพของเด็กทารกผอมแห้ง และเสียงร้องไห้ของแม่ชาวนาวนเวียนอยู่ในใจ สิ่งที่หนูเห็นมาทำให้หนูไม่สามารถนิ่งเฉยได้ เมื่อมีอำนาจที่จะช่วยเหลือแต่ไม่ช่วย เราก็เป็นเหมือนผู้ร่วมกระทำบาป เธอลุกขึ้นมา เขียนจดหมายถึงพระบิดา พ่อที่รัก หนูได้ตัดสินใจแล้ว หนูจะสละชีวิตเพื่อมนุษยชาติ เพราะนี่คือสิ่งที่ถูกต้อง หนูจะกลายเป็นฝนฟ้า